กราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านและก็คุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับกิ๊กเหมือนเดิมนะ วันนี้กิ๊กอยู่ที่ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้กิ๊กจะมารีวิวคูโบต้า B2140 ให้คุณลูกค้าได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มไปรีวิวกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นคูโบต้า B2140 รถคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 57 ชั่วโมงการทำงานนะคะอยู่ที่ 450 ชั่วโมงการทำงานนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ที่จะได้ไปสำหรับคันนี้นะคะ จะมีใบมีดดันดินหน้าใหม่นะคะย้ำว่าเป็นของใหม่เลย มาพร้อมกับผานหลัง ผานจะเป็นผาน 5x18 นิ้วตราช้างนะคะ ส่วนผานจะเป็นผานมือสองนะคะ ในราคานี้คุณลูกค้าจะได้ทั้งใบบินหน้าแล้วก็ผานหลัง ราคาอยู่ที่ 225,000 บาท 225,000 บาทสำหรับบิง 2140 คันนี้นะคะ อยากจะบอกว่ารถคันนี้สวยมากๆเลย ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนค่ะ ระบบเกียร์ ระบบไฮดรอลิก ระบบ PTO นะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถคันเล็กๆกระทัดรัดนะคะ คันนี้เหมาะสมมากๆเลยนะคะ อยากจะเข้ามาชมสินค้าภายในร้านก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 061-509-0966 นะคะ 061-509-0966 ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาชมสินค้าภายในร้านได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานสำหรับปี 2140 คันนี้อยู่ที่ 450 ชั่วโมงการทำงาน ราคา 225,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ สั่งของที่เรานะคะ อยากจะบอกว่าได้ของจริงได้ของชัวร์แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ของ เราจะจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย มีบริการจัดส่งฟรี จัดส่งทั่วไทยเลยนะคะสำหรับ B2140 คันนี้ รถปี 57 นะคะ ราคา 225,000 บาทนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะสำหรับ B2140 คันนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสินค้าเพียงคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงอย่าลืมเข้ามาลองขับกันนะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ